สวัสดีค่ะ เจอกันใน Pet Simulator อีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่กับราชาแมว เราได้เขามาจากในคลิปที่แล้วนะคะทุกคน ใครอยากที่จะไปดูว่าเราได้เขามายังไงเนี่ย อย่าลืมเข้าไปดูนะ ซึ่งก็เป็นการเก็บเล็กผสมน้อยนะคะ ทุกคน เป็นการเก็บสัตว์เลี้ยงที่คิดว่าราคาจะเพิ่มขึ้นค่ะ และเราก็คิดไม่ผิดเลยนะคะ ตอนนี้เจ้าราชาแมวนะ ราคาอยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสอง ล้านเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจำได้นะว่าเราซื้อมาในราคาแค่ สี่สิบหก ล้านเท่านั้นค่ะ ไม่คิดเลยนะคะว่าวันนี้ราคาจะเพิ่มขึ้นมาถึง ห้าสิบแปด ล้านแล้วค่ะ สุดยอดมากๆ แต่อีกตัวหนึ่งสิคะทุกคน ไม่คุ้มเอาซะเลยค่ะ เจ้า Huge Emoji Cat นั่นเองค่ะทุกคน เราซื้อเขามาในราคาตั้ง สามสิบห้าจุดสี่ ล้านค่ะ พอมาถึงวันนี้ราคาตกลงไปถึง สามสิบห้า ล้านแล้วอ่ะ เราก็เลยคิดว่าเขาน่าจะขาดทุนค่ะ ราคาไม่เพิ่มขึ้นเลย วันนี้เราก็เลยว่าจะไปเก็งกำไรสัตว์เลี้ยงอีกสักหน่อยนะคะ ดูซิว่าตัวนี้เราจะเล็งถูกหรือว่าเราจะเล็งพลาดนะ ตอนนี้เจมเรามีอยู่แค่ที่ สิบเก้า เหรียญเท่านั้นนะคะ เราไปดูดีกว่านะว่าจะมีสัตว์เลี้ยงราคาถูกหรือเปล่านะ มาถึงที่ Trading Plaza เรียบร้อยนะคะ วันนี้นอกจากที่เราจะมาเก็งกำไรสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ย เราก็ยังจะพาทุกคนนะคะ มา spoil อัปเดตรอบหน้ากันอีกนะคะ ซึ่งมีการปล่อย spoil มาอีกแล้วนะคะ เอาละค่ะ เรามาที่ Trading Terminal กันก่อนเลยนะคะเรามาดูราคาสัตว์เลี้ยงที่ราคาต่ำกว่า สิบเก้า ล้านกันก่อนเลยแล้วกันนะ เป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่นะคะ เราคิดว่าตัวที่มันพอที่เราจะซื้อได้ตอนนี้นะ น่าจะเป็นตัวแบบหาได้ง่ายๆนะคะ ก็ยังไม่มีตัวไหนที่ต่ำกว่า สิบเก้า ล้านเลยนะคะ สามสิบ กว่าล้านขึ้นหมดเลยค่ะทุกคน โอ้เจ้าคอกี้แค่ ยี่สิบสี่ ล้านเองเหรอตอนนี้ โห ราคาแพงทั้งนั้นเลยนะคะ ตัวนี้ สามหมื่น กว่าตัว ราคา ยี่สิบเอ็ด ล้านค่ะ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องหาตังค์เพิ่มแล้วนะ ยังไม่มีตัวไหนเลยนะที่ราคาถูกๆนะคะทุกคน หาก่อนหาก่อน ซื้อตัวไหนเพิ่มได้อีกบ้าง Huge Popcat ราคาแพงมากค่ะทุกคน อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านนะ เรามีอยู่หนึ่งตัวนะคะ ดีใจดีใจที่ยังไม่ขายเขาไปนะ ทำไมเจ้าตัวนี้ราคาเฉลี่ยอยู่แค่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า ล้านเท่านั้นเองอะ มีแค่ ห้าสิบ เจ้านินจานี่ก็น่ารักนะ ราคาก็สู้ไหวอยู่นะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้มีตัวที่ถูกใจเลยนะ โอ้ มาเจอตัวพระเอกของเราแล้วค่ะ Huge Kawaii Cat นะคะ มีอยู่แค่ สองพัน กว่าตัวเท่านั้นนะคะ ราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ แปดสิบสองจุดเก้า ล้านนะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะคะ ว่าเรามีข่าวดีสำหรับตัวนี้ด้วยนะคะ คุณเพรสตันเขาทำตุ๊กตาไททานิกสำหรับใครที่อยากได้เจ้า Kawaii Cat เป็นแบบตัวไททานิกนะคะ กำลังจะวางขายในวันที่ ยี่สิบห้า นี้แล้วค่ะ ราคาก็เท่าเดิมนะคะทุกคน ราคาก็เท่าเดิมนะคะทุกคนอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน บาทค่ะวันนี้เราก็มี spoil อัปเดตเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงตัวใหม่เหมือนกันค่ะ จำนวนของเขานะคะ ก็น่าจะไม่น้อยหน้าเจ้าก้อนหินเลยค่ะ ราคาของเจ้าก้อนหินตอนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบจุดเจ็ด ล้าน เราคิดว่าถ้าใครอยากจะเก็งกำไรนะคะ ซื้อเจ้าก้อนหินไว้ได้เลยค่ะ เพราะว่าจะมีตัวที่ถูกกว่าเจ้าก้อนหินมากๆ แล้วก็อาจจะมีจำนวนเยอะเป็นแสนๆตัวเหมือนเจ้าก้อนหินก็ได้ค่ะ แต่ว่าไม่ต้องเชื่อก็ได้นะ <laughs> อู้นี่นะคะเจ้ากอบลินราคาก็ยังดีอยู่นะคะ ตอนนี้มีอยู่ประมาณ หกหมื่น กว่าตัวนะ ราคาอยู่ที่ สิบเก้าจุดเจ็ด ล้าน โอ้โห ทุกคนดูนี่สิคะ เจ้า Doodle Cat นะคะ ราคาตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบหก ล้านค่ะ แต่ว่าเจ้า Fairy ทั้งๆที่เปิดได้ยากกว่ามากๆเลยนะคะ ก่อนหน้านั้นนะ ราคาอยู่แค่ที่ ยี่สิบสี่จุดสอง ล้านเท่านั้นค่ะ น่าเสียใจมากๆเลยนะ ว้าว มาเจอเจ้าน้องหมาชิบะค่ะทุกคน ราคาตอนนี้นะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยยี่สิบเก้า ล้านนะ ซึ่งมีจำนวนอยู่แค่ เจ็ดร้อยสิบแปด ตัวเท่านั้นนะคะ แต่ต้องบอกทุกคนว่าข่าวดีอีกแล้วนะคะ นอกจากจะมีตุ๊กตาไททานิกของคาวาอี้แคทนะคะ เราก็ยังจะมีตุ๊กตาไททานิกของเจ้าชิบะขนมปังด้วยนะคะ มาพร้อมกันเลยค่ะ วางขายในวันเดียวกันด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า นี้ค่ะ ไม่อยากจะพลาดเลยจริงๆนะ เอาละค่ะ ตัดสินใจอยู่นานนะคะทุกคน ในที่สุดนะคะ เราก็ตัดสินใจได้แล้วนะว่าเราจะตามหาใครดีนะคะ นั่นก็คือ Huge Fluffy Cat นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาเขากันเลยนะคะ เราอยากได้เขามานานมากแล้วนะคะ และตอนนี้เนี่ยเขาก็เป็นหนึ่งในสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ที่เราเปิดได้ฟรีจากการเปิดเอ็กค่ะ แต่ว่าตอนนี้นะมีคนมาขายที่ราคา ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ค่ะทุกคน จากราคากลางนะ ยี่สิบสี่จุดเก้า ค่ะ เราคิดว่าน่าสนใจเหมือนกันนะคะ ราคาไม่ได้ต่างกับราคาประมูลมากเท่าไหร่นะ แต่ว่าไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูอีกที่หนึ่งแล้วกันเนาะ เพราะว่าเขามีขายค่อนข้างเยอะเลยนะ มีอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าตัวนะคะ เราจะได้เอามาเพิ่มในคอลเลกชันน้องแมวของเรานะคะ คนนี้ขายอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านนะคะ ราคาแพง โอ้ คนนี้ขายอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านค่ะ โอเค ราคาอาจจะแพงนิดนึงเนาะ ปกติเราจะกลับไปเซิร์ฟเดิมนะ แต่รอบนี้เราไม่กลับไปเซิร์ฟเดิมเลยอะ <laughs> อ่ากลับมาแล้ว โอ้ คนนี้ขายอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านนะคะ รู้งี้เราน่าจะซื้อกับคนแรกที่เราหาเจอเมื่อกี้เลยเนาะ มาแล้ว โอ้ ขายอยู่ที่ ยี่สิบแปด ล้านนะคะ ก็ยังแพงอยู่นะ โอเค คนนี้ขายอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้า ล้าน ตลาดตอนนี้ก็ราคาแพงเหมือนกันนะคะทุกคน อุ้ย น่าจะใกล้เคียงที่สุดแล้วนะคะทุกคน จากราคา ยี่สิบสี่จุดเก้า ล้านเนี่ย เขาตั้งราคาขายอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านเท่านั้นค่ะ คนนี้ก็ขายราคาเท่ากันเลยนะคะ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้านค่ะ ก่อนที่เราจะถูกชิงซื้อไปก่อนเนี่ย เรามาเพิ่มเจมกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ วันนี้เราจะซื้อ Exclusive Egg ขายเพื่อเอาเจมกันนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะทุกคนเราได้ Exclusive Egg มาสามใบด้วยกันนะคะวันนี้ไม่อยากขายเลยจริงๆอ่ะ มาดูก่อนนะคะว่าราคาตอนนี้ประมูลอยู่ที่เท่าไหร่นะ ก็ยังอยู่ที่ประมาณ แปดจุดสามสาม ล้านนะคะ เราขาดอีกอยู่ประมาณ ห้า ล้าน เพราะฉะนั้นเราจะขายแค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ เอาขึ้นไปประมูลเลยดีกว่าเนาะ จะได้แบบรวดเร็วนะคะ ขึ้นไปประมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ เปิดราคามาอยู่ที่ แปด ล้านค่ะ ตอนนี้มีที่บูธนะ เขาขายกันที่ เก้า ล้านแล้วนะ เก้าจุดเก้าเก้า ล้านนะคะ เป็นราคาอนาคตนะคะ ใครอยากจะซื้อราคาอนาคตก็สามารถที่จะไปซื้อได้เลยนะคะ ในบูธของเพื่อนค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ในกระดานของเราหรอกนะ เราไม่ได้ขายแพงขนาดนั้นค่ะ ตัวนี้อาจจะเป็นไททานิกก็ได้ ใครจะไปรู้มา ซื้อกับเราหน่อยเร็ว โว้มีคนให้ราคาที่ แปด ล้านเรียบร้อยแล้วค่ะ จะได้ซื้อแมวแล้ว อู้ แปดจุดศูนย์แปด โอเค โอเค อีก สิบ วินาทีเท่านั้นนะคะ เอาละค่ะ ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ มีเจมเพิ่มขึ้นมาเป็น ยี่สิบเจ็ด ล้านเรียบร้อยละ ซื้อได้เลยนะ เอา ขายไปแล้วอ่ะ อ๋อ อ๋อ ยังมีบูสต์หน้าอยู่นะคะ ราคาเท่ากัน โอเค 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 เกือบแล้วไงคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาซื้อเขากันเลยนะคะ นี้เลยนะคะ ยี่สิบห้าจุดเจ็ด ล้าน มาอยู่กับเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ น้องแมวค่ะ เราขออวดนิดนึงนะคะ มีคนอวดสัตว์เลี้ยงตัวใหญ่ๆเยอะเลยอะที่เนี่ย น่ารักมาก ดูเผินๆแล้วเหมือนหมาป่ามากกว่านะคะ แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นน้องแมวแบบขนปุย โอ้โห มีคนอวดสัตว์เลี้ยงเรนโบว์ใหญ่เลยนะ เอาละค่ะ เป็นยังไงบ้าง เจอกับน้องแมวน่ารักมากๆเลยนะคะ หวังว่าเขาจะราคาขึ้นในอนาคตอย่างรวดเร็วนะคะ โอเคค่ะทุกคนมี Exclusive Egg เหลืออีกสองใบนะ เราก็จะไม่รอช้าในการเปิดลุ้นนะคะ อยากจะเปิดลุ้นไปพร้อมๆกันกับทุกคนเลยอะมา เหลือสองใบนะ เดี๋ยวเราเปิดให้ดูกันเลยนะคะ ไททานิกต้องมา เอาล่ะ โอ้โห อู้ เป็นชายนี่ด้วยค่ะ ไททานิก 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 ตัวใหญ่ อ่า เป็น Valentine Cat ธรรมดาเลย โอเค งั้นเราออกจาก Trading Plaza กันเลยดีกว่านะคะ เอาละค่ะ วันนี้นอกจากที่เราจะมาตามหาสัตว์เลี้ยงเพื่อเก็งกำไรแล้วเนี่ย เราก็ยังจะมีการ spoil เล็กๆนะคะสำหรับการอัปเดตในรอบหน้าค่ะทุกคน เรามีคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งนะคะ นอกจากที่เราเคย spoil ในคลิปที่แล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนั้นนะคะ เป็นลักษณะของ skill ค่ะ และ skill ที่ว่านะคะ เขาบอกว่าเป็น Ultimate หนึ่งในห้าสำหรับในการอัปเดตครั้งนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมี skill ใหม่เพิ่มขึ้นถึงอีก ห้า skill ด้วยกันนะคะ แล้วก่อนหน้านี้ที่เราเคยนำเสนอไปนะคะ ว่าเป็น skill พายุหมุนอันใหม่ที่เราจะพาทุกคนไปดูเนี่ย ไม่ใช่ skill พายุหมุนแล้วค่ะ แต่จะเป็น Black Hole ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราโชว์วิดีโอให้ดูตรงนี้เลย นี่นะคะทุกคนเป็นวิดีโอ Black Hole จริงๆเลยนะคะ เขาจะดูดทุกอย่างที่อยู่ใน map นะคะ เข้าไปอยู่ใน Black Hole นะคะ แล้วเราคิดว่าเหรียญทั้งหมดนะคะ ก็น่าจะเข้าไปในกระเป๋าของเราได้อย่างง่ายดายค่ะ น่าจะเป็น Ultimate Skill ที่ทุกคนอยากได้และรอคอยมานานแน่นอนค่ะ แต่ไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงของเราจะโดนดูดไปด้วยหรือเปล่านะ ไว้เดี๋ยววันเสาร์นี้เราก็จะได้เจอกันการอัปเดตรอบใหม่แล้วนะคะ ตื่นเต้นและก็ดีใจมากๆเลยนะ งั้นสำหรับวันนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ